อะไรใครใช้ชุบแป้งทอดเอามาทอดหัวป้ามึงเหรอ ไข่หำด้วย ออกจากร้านกูไปปะ
นรกแตกแต่บ้านไม่แตกใช่ไหม
จะแตกเพราะรายการมึงนี่แหละ ถามจังเลยสะอาดสะอ้านนะครับไม่ใช่พระบิดอกบิดาที่พวกคุณเห็นนะครับแค่เป็นน้องชายเขาเฉยๆกลัวจริงดิ
อันนี้คือกลัวจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยวทุกช่องหนึ่งไม่ได้ นี่
ระหว่างงูกับเมียกลัวอะไร
กลัวอีนั่นมากกว่า กลัวมาก
โอ้
เนี่ยไหม
ถ้าพี่ไปทอดไก่ไหม
เดี๋ยวตบลูกค้าโชว์เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวจะ
ไม่เขาบอกว่าไม่ เดี๋ยวจะพูดไม่จบ
ใจเย็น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 ลูกค้า
ลูกค้าโอเคเปิด 11 โมงนะครับปิด 4 ทุ่ม
แล้วเจ๊งวันไหนพี่
นะครับ เจ๊งพรุ่งนี้อะไรของมึงเนี่ย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีเนื้อหาหรือการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน เด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีควรเรียกผู้ใหญ่หรือกำนันมาดูด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมนายชัดเจนนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่ร้านของพี่ฝ้ายเมฆะจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นร้านชื่อร้านครัวนรกแตกนะครับ พี่ฝ้ายเมฆะก็ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยู่สี่แยกเสนสิรินะครับถ้ามาจากทางในเมืองนะครับก็เลี้ยวขวามาไปทางเทศบาลตำบลอีสานนะครับร้านก็จะอยู่ซ้ายมือเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรา จะเข้าร้านมึงมานี่มึงไปหลบที่อะไรตรงนั้นมานี่
ร้อนมันร้อนมันร้อน
ร้อน
วันนี้เรามาทำอะไรวะ
เดี๋ยวไป กินข้าว
ข้าว
เป็นเมนูอาหารป่า
นี่เหรอ ไม่ฉลาม
อาหารป่าไอ้สัตว์นี่ดีกว่าเสือชีต้าชุบแป้งทอด สิงโตพันเผ็ดไป ไปหาพี่ฝ้ายดีกว่า
บทลืมหมดแล้ว
ไปเดี๋ยวเจอในร้าน
เปิดร้านคนละลบ มีอะไรไม่ได้เป็นกู้กับเขาหรอก ล้างจานอยู่หลังครัว เซ็งเลยนู่นกุ๊กเขาอยู่นู่น ทำกับข้าวส่วนเรา เนี่ยเอาชื่อเอารูปเราขึ้นด้วยข้างบนแต่ให้มาล้างจาน โอ้ยตาย ตายแล้ว คนละลกแตกหมดกันบางคนคิดว่าเอ๊ะฝีมือผมทำหรือเปล่าวะไม่ใช่นี่มันสั่งให้ล้างจานไง เดี๋ยวตบเมียโชว์เดี๋ยว เมนูก็มีทุกอย่างนะครับ นะครับกะเพรานรกแตกหมูป่าก็มีเป็ด ก็เป็ดอะเป็ดกากอะจะทำที่นี่ถ้าเป็ดกากจะทำ ถ้าแมนยูนี่เดี๋ยวจะเจอลาบแมนยูผมอร่อย จระเข้หมูกรอบทะเลเนื้อมีหมดครับปลาไหล เยอะแยะนะครับ ยังไม่ไปอีกเหรอ
ผมเพิ่งมาพี่
เอาสวัสดีครับ
ไม่ได้
เอาสวัสดีครับ
เพิ่งมา
เพิ่งมากันเหรอครับไม่มีที่นั่งกันใช่ไหม
ยังไม่มี
ไม่มีคนเต็มเลยอ่ะ
เอา ไปนั่งเขาเรียกว่าทานเสี่ยงตายไหมอยู่เกาะกลางเลย
ทานเสียง
กลางเลย
นั่งกินตรงเกาะกลางเลยนะ
เป็นคนแดดเดียวเลยนะ
เล่น
นั่ง
โอเคไป
สั่งอะไรก็สั่งได้เลยนั่ง
โอเคครับก็ตอนนี้เราอยู่กันในร้านครัวนรกแตกนะครับ ก็ เรามาดูเมนู
ได้อะไรก็จดเลย ทางร้านก็จะร้อนหน่อยนะเพราะว่าเป็นนรกครับ ครับนรก
คือมันซ้อมตกนรก
เราอยากทำให้เหมือนนรกจริงๆครัวนรกแตกครับ
เหมือนอยู่นะ
เมนูแนะนำของเราจะเป็นผัดเผ็ดจระเข้ครับ
ผัดเผ็ดจระเข้แล้ว
ผัดเผ็ดแข
ผัดเผ็ดแค่
แต่แค่เนี่ยเมื่อเช้าเพลินไม่ได้ผมก็เลยไปหาที่ป่ามะพร้าวหลัง ไอ้สนาม ก็ได้มาตัวหนึ่งตัวอย่างเงี้ย
คือคันเหมือนกัน
ทานเหมือนกันแต่เล็กเล็กเล็กลงมานิดนึง
เล็กลงมานิดนึงอ๋อตัวเล็ก
ตัวเล็กจระเข้น้อย
จระเข้น้อยแลบลิ้นด้วย
โอเคน้อย
เพราะว่าชอบไปกินไก่
แต่ชอบกินน้ำใช่ไหม
นั่นมันตัวเฮีย
นั่นแหละเนื้อก็อร่อยเหมือนกันกินเลยอย่าบ่น สั่งเลยเดี๋ยวเปิดพัดลมให้นะ
อ่ะ
มึงกูจะได้กินดีไหมวะเนี่ย
สั่งมา
ไปเดี๋ยวเราไปดูพี่ฝ้ายกันในครัวดีกว่า เราทำอาหารกัน ขออนุญาตบุกครัวนะครับ เพื่อนสั่งอะไรวะเพื่อนนะ ที่เมนูอาหารป่าใช่ไหม อยากกินในเนี่ยไอ้ปลาวาฬทอดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย
ปลาวาฬทอดน้ำปลา
มันไม่ได้อยู่ในป่านะปลาวาฬอ่ะ
มึงอะไรนะ
มันอยู่ในทะเล
ไข่หำอยู่ตรงทอด
ไข่หำด้วย ออกจากร้านกูไปปะ มันก็สั่งอะไรที่มันไอ้นี่เลยดิเอาแบบซอฟ
อาหารป่า
อาหารป่าไงเนี่ยไปแอฟริกาเลยนะ
อาหารป่า
ๆอาหารมันก็มึงก็ไปป่าซะไกลแล้วเอาป่าบุรีรัมย์ก็พอแล้วเนี่ยเอาแบบเนี้ยนี่มีจระเข้ เนี่ยปลาไหลงูพวกเนี้ย
อ๋ออันนี้คือจระเข้
จระเข้
อันนี้คืองู
กูจะได้ซอยผัดให้มึงกินเลยถ้ามึงจะเอาอ่ะ นี่ ปลาไหลไฟฟ้าชุบแป้งทอดเอามาช่องหัวป้ามึงเหรอ ไม่เอาเอามันมีเมนูที่แบบอันนี้อยู่
ฮะ
จะเอาอะไรนี่เป็ดก็มีนี่
เป็ด
ไม่ดังเลยเว้ย
หัวแถวเป็นแมง
เป็ดก็มีลาบเป็ด
ลาบเป็ด
นี่มีสามสัตว์
มีจระเข้มีงู
สี่พี่
ปลาไหลก็มีนะ
อะไร
ตัวเหี้ย
ตัวอันนี้
ฮะไม่ใช่
มีพี่มัน
ที่มันเดี๋ยวหน้า
เหมือนกันเลย
มีพี่น้องกันพี่น้องกัน
เหมือนกันเลยแฮะมึงจะบ้าเหรอ
นะ
โอ้โหหน้าตาดีขนาดนี้
ครับ วันนี้จะเลือกเมนูอะไรเอาผัดเผ็ดนะ
ผัดเผ็ดใช่ไหมที่แนะนำอะไรนะผัดเผ็ด
นี่ผัดเผ็ดจระเข้ยักษ์
จระเข้ยักษ์จระเข้ยักษ์ด้วย
ด้วย
ลุ่มแม่น้ำแคว
เดี๋ยวถ้ามึงไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมึงจะเชื่อว่าเออใช่จริงๆว่ะ
อืมลองรอดูแล้วอะไรผัดไทยเห็นว่าผัดไทยอร่อย
ใช่ อร่อยมากผัดไทยหรือจะเอาไอ้ลาบเนื้อก็มีนะรถเพิ่งชนเมื่อเช้าเนี่ย
เพิ่งชนเมื่อเช้า
ชนหน้าร้านกูลาบมาครัวแล้ว
สดๆเลย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยตัวไหนมันเนื้ออะไรมันวิ่งมาเนี่ยวะ
สดๆเลย ไอ้ด้วยยังไป เอาโต่งเอาเลือด
โอ้ยแสดงว่าบัวมันหลุดมาเขาชน
มากิน โจรไม่ใช่วัว
อะไรพี่
เอ๋ง โอเคเดี๋ยวจะจัดการให้ดูไป
โอเคไปเดี๋ยวไปดูกัน
ดูเลย เดี๋ยวนี้ซอยพริกอยู่
ไปไหนดูไหน
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้จะซอยดีๆจ้ะ
รักกันดี
ซอย แล้วเหมือนกัน
ต้องทำผิดมาเทียบ
ดูคลิปกูดูคลิปเก่ามาเห็นตุ่มๆเลยน่ะ ลุกดีจังเลย
กูจะทะเลาะกันเพราะมึงเนี่ย เฮ้ยเรามีเมนูผัดเผ็ดนะผัดเผ็ดจระเข้นะฮะแล้วก็ที่ขึ้นชื่อก็ผัดไทยนรกแตกขึ้นชื่อมาก
อืม
นะ
นรกแตกแต่บ้านไม่แตกใช่ไหม
จะแตกเพราะรายการมึงนี่แหละ ถามจังเลย นะฮะเรามาดู
ครอบครัว เราฉานทีมงานของเราไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน
เนี่ยทำให้เห็นเลยดูกุ๊กเราก่อน
วันนี้คือภายใน
คือเชฟ
นะครับ เชฟครับ
มีเชฟ
มือร้อน
เชฟเพิ่งออกมาครับ
พร้อมบวก
คดีฆ่าพวกไอ้จัดรายการบ่อยๆอ่ะ
จัดนะ
แบบพวกมึงอ่ะ
แต่ว่า
อยากเข้าไปอีกไหมพี่
นะ
เข้าไปเพราะเรานี่ไหนบ้า
ซอยแบบดีเลยนะครับแล้วก็ผัดไทยเตรียมแล้วทีนี้เตรียมดูครับครัวพวกเราสะอาดครับสะอาดสะอ้านนะครับไม่ใช่พระบิดอกบิดาที่พวกคุณเห็นนะครับแค่เป็นน้องชายเขาเฉยๆ
มากวนอะไรเขา
นะครับเตรียมชมครับเดี๋ยวอร่อยไปดูหน้าร้านกันนะครับเดี๋ยวรอแป๊บเดียว
เราจะรอ
เดี๋ยวทำให้กินนะครับ
นั่งรอกิน
นั่งรอเลยนั่งกันอร่อยอร่อยเลยนะ ไม่ใช่ว่าทานสวัสดีครับไม่ใช่ว่าทานเสร็จปั๊บแอบชิ่งหนีกันนะพวกมึงอ่ะ
เตรียมรถรอ
เดี๋ยวนั่งก่อน
เตรียมรถรอเตรียมรถรอ
เอากุญแจรถมาไว้ที่กู ไอ้แก๊งพวกนี้อันตราย นะครับเชิญครับเชิญนั่งนะครับ
A few moments later.
1 hour later.
แกก็มาเนาะเมนูพี่ฝ้าย
ครับมาแล้ว
อันไหนคือแนะนำอันไหนคือ signature เลย
อันนี้ signature ของเราสองอันเนี้ย
สองอันนี้ใช่ไหมครับผัดเผ็ดจระเข้
แล้วก็ สามชั้น งูเห่านรก
สามชั้นงูเห่านรกโอ้มีเมนู
ครับ ผมเป็นคนที่กลัวงูไงก็เลยต้องการที่จะทำเมนูที่เกี่ยวกับงูเพื่อจะสู้มัน
อันนี้คือกลัวจริงไหมเนี่ย
กลัวจริงดิ
อ๋อ
เห็นทุกช่องเนี่ยไม่ได้ นี่
ระหว่างงูกับเมียกลัวอะไร
กลัวอีนั่นมากกว่า กลัวมาก
โอเค
อันนี้ก็เป็นผัดไทยนรกแตกอันนี้ signature สองอย่างทั้งหมดนี้ signature หมดไอ้ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหรือต้มแซ่บตีนไก่อะไรก็อร่อย
อันนี้เป็น
นะฮะ
สมแสบมาสี่อย่างนี่ลองมาสี่อย่างดู
สี่อย่างลอง
มาเดี๋ยวลองมาชิมหน่อยดีกว่า
เอาเลยชิมเลย
ชิมเลยครับชิมผัดไทยก่อน
เฮ้ยอย่าเกลียดดิเฮ้ยอร่อยทุกจุด
มันต้องหาดูอันไหนอร่อยสุดอ๋อ โอเค
มันมีตัวอร่อยของมันเป็นไงนี่จะเผ็ด
อยากกิน อืม
สะใจของคอเผ็ดเลย
ครั้งแรกที่เคยกินเลยนะพี่
ครั้งแรกเลยใช่ไหมเดี๋ยวต้องผ่าเลยเนี่ยเราเอาสันตรงนี้มัน
อืม
เป็นเนื้ออ่อนมันอยู่ตรงนี้เพราะว่าเมื่อเช้าผมไปท่องคาถา ไก่ทองเนี่ยสารวันเลยตัวนี้ อร่อย
โอ
เด็ด้
มีห้อยคาถาไก่ทอง
มีห้อยคาถาไก่ทองด้วย
เนี่ยมีคาถาปราบเมีย
เป็นไงบ้างผัดไทย
คาถาปราบเมียกูยังหาอยู่ในมือป่ะ ปราบมันไม่ได้เลยนี่
ไม่มี ผมก็โดนพอๆกับพี่อ่ะ
นั่นไง
แต่เมีย ให้ตังค์ให้ตังค์
ครับผมตลอดเลย
เชื่อฟังทุกคำ
ไอ้พวกนี้ตลอดเนาะแต่ถ้าให้ตังค์ปั๊บนี่เงียบนะ
นิ่งเลยใช่ไหม
ไอ้พวกนี้แปลกเว้ย
อ๋อมีปัญหาปุ๊บยื่นตังค์ปุ๊บจบเลย
ยื่นตังค์ใช่
อ๋อ
ยิ่งกว่าด่านะยิ่งกว่าจะด่า
ใช่อันนี้ก็สามชั้นเนี่ยอร่อยลองชิมดู
เออนี่น่าลอง สามชั้นก็ไปเคลียร์
ใช่โดยที่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มเลยกินเลยกินนะครับกินไม่ได้หรอครับ
อืม เออ
คุณนี่
มึงขี้เกียจพี่ฝ้ายเหรอ
ซดนี่แกงซดไป
อืม
กินไปเนี่ย
ลองนะจอแค่เหรอ ลองอ่ะ
ร้อนไหม
แล้วพ่อ
กูผมเป็นพ่อมาแล้วอ่ะ นะครับนี่ช่องอะไรครับเนี่ย
ต้องกินแหลกแดกไปทั่วครับ
กินแหลกแดกกูเชื่อแล้ว กินไปทั่วนะครับแต่มาที่นี่ไม่ต้องห่วงนะอร่อยทุกอย่างจริง
อืม
นะครับผมเนี่ยขนาดผมทำเองผมยังรู้เลยว่าอร่อยจริงผมไม่อยากทำให้ลูกค้าเลยนะ
อร่อยนะพี่อร่อยจริง
อยากทำกินคนเดียว
อืมทำไมหวง
หวงนี่มันอร่อยอ่ะ
ทั้งหมด
คนเราของอร่อยเราก็หวงเก็บไว้กินเราดิไม่แบ่งปันคนอื่นทำไม
ปิดร้านปิดร้านปิดร้านเดี๋ยวแขก
ไม่ได้
<laughs>
เมื่อกี้ทะเลาะกับไอ้โต๊ะข้างหลังแล้ว
เนี่ยพี่
เกือบมีเรื่องกันแล้วเดี๋ยว
ก็พี่ไปทอดไก่ไหม
เนี่ยไหม เดี๋ยวตบลูกค้าโชว์เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวจะ ไอ้ปักว่าเราอยู่ยากอ่ะ
ต้องบอกว่าอย่า
สั่งบอกสั่งไม่ก็เราบอกไม่เขาบอกไม่เขาบอกว่าไม่ไง ไม่เขาบอกก็บอกว่าไม่
แล้ว
เดี๋ยวพูดไม่จบ
ใจเย็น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 ลูกค้าลูกค้าลูกค้า
ลูกค้า โอเคครับโอเคครับ
ต้องบอกว่าอย่าไม่ใช่ไหม
เก่งเก่งกันทุกคนอยู่เว้นเมีย
ไป ครับ
เฮ้ยแต่
แปลกๆเนาะเขามีแต่ลูกค้าติเนาะเราติลูกค้าเว้ย
จระเข้อร่อย
ร้านนี้แปลก
ได้หมดนะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ครับ
อร่อยอร่อยนะ
อันนี้อร่อยอันนี้
เฮ้ยมันไม่รู้สึกว่าเป็นเนื้อจระเข้เลยนะ
ต้มแล้วต้มครับ
ใช่ใช่
ไม่มันอุ้ยถ้าเครื่องถึงยังไงก็ไม่เหมือนเนื้อจระเข้มันจะเหมือนได้ไงมันเหมือนตัวเงินตัวทอง
ใช่ไหม อ๋อที่เพิ่งไปจับมา
ถ้าเนื้อจระเข้จะอีกอย่างแต่นี่เป็นตัวเหี้ย
อ๋อ
ที่เอามาให้พวกเธอกินกันน่ะ
เรียบร้อย
ครับส่วนเนื้อตัวนี้ที่เรามาทำเอาจุ
เนาะ
ก็เป็นรถชนไอ้หน้าบ้านนี่แหละมาทำจุให้เขากินน่ะ
หน้าบ้าน จะมาจำตัวนั้นกิน
นู่นน่ะ
อร่อยไหมครับ มันเป็นคันคอ คันคอเว้ย เขาบอกว่าคันคอด้วยอ่ะ
นะ เขาทำอมยิ้มนะแต่คุณกินตอนนี้เริ่มอมเหรียญแล้ว ครับ
มีส่วนผสมของ
ใช่เป็นร้านอาหารบางคนเขาก็ตั้งชื่อนะว่าครัวนรกแตกคือร้านอาหารดีถอก
นี่ทอง
ดูมันพูดสิเราก็บอกไม่ใช่
ก็คือ
ก็ดีถอกจริงๆอ่ะ
เอา
นะครับ
กินวันนี้
ขี้วันหลัง อ้าวทานเลยครับตามสบายนะครับลุยเลยครับ
โอเคเดี๋ยว ผมลองก่อนนะ
เอาเลยครับ
เดี๋ยวชิมน้ำนิดนึงน้ำซุป เปรี้ยว
ไม่
เปรี้ยว อร่อยอยู่นะ
ใช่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  ครั้งแรกที่เคยกินตอนแรกแบบไม่กล้ากินจริงนะแบบไม่กล้ากินจริงอ่ะกลัวว่าแบบรสชาติ
จระเข้
มันจะออกมายังไงนะ แบบ
พอได้ยินเขาว่าจระเข้ใช่ไหม
แต่พอกินปุ๊บแบบ
เฮ้ยจะ 10 ล้านเลยนะจะเล่นอะไร
โอ้โห ถ้า
เล่า
ถ้าถ้า
พี่ฝ้าย เดี๋ยวพี่หนึ่งพี่ร้านนี่ เปิดกี่โมงปิดกี่โมง
ร้านผมนะครับ
มา
ต้องมานั่ง
เข้ามานั่งไหนก่อนนั่งไหนก่อน
ร้านผมนะครับ ก็ใครผ่านไปผ่านมาครับแยกเสนสิรินะครับมาถึงแยกเสนสิริเส้นที่จะมาอบตอีสานติดกับเซเว่นเลยนะครับจะเห็นลูกผมเอ๊ะอยู่ ใครผ่านไปเอ๊ะอย่างเงี้ยลูกผมเองรอๆใช่นะครับก็เปิดเวลาเปิด
อ๋อกวักเรียกเลย
11 โมงนะครับปิด 4 ทุ่ม
แล้วเจ๊งวันไหนพี่
นะครับ เจ๊งพรุ่งนี้อะไรก็มึง ไม่มีเจ๊ง
ไม่เจ๊งไม่เจ๊งโอเคโอเค
นะไม่เจ๊งนะครับเพราะว่าเรายังมี FC ของเราที่แล้วก็คนที่ชอบอาหารจริงๆเขาก็ ไว้ใจได้อยู่นะครับใช่
เฮ้ยแต่จริงๆอร่อยอร่อยอร่อยจริงอันนี้ไม่ได้อวย
อร่อย ครับ
นะครับก็มื้อนี้ทั้งหมดนี้ก็กินฟรีนะครับผมอร่อยมากครับ
ครับ ไปแกรถกูอยู่ไหน
เตรียมวิ่ง
ไม่รู้อ่ะมึงเข้าครัว มึงคิดผิดมึงอย่าเตรียมเข้าครัว นะครับ
มึงโดนแล้ว
โอเคนะครับอร่อย
โอเคประมาณนี้เปิดทุกวันมีวันปิดไหมพี่
ไม่มีครับ
เปิดทุกวัน
จะมีนอกจากวันไหนที่ทะเลาะกับเมียนะครับปิด
ทะเลาะกับเมียก็น่าจะทุกวันนะตรง
ทุกวันก็เลยเริ่มปิดทุกวันแล้ว คุณจะไปตามถึงที่บ้านมาเลยเห็นไหม
ใช่ใช่พี่เมียพี่พาไปลุยเลยอะ
นั่นแหละ ครับ
นั่นแหละประมาณนั้น โอเคเนาะไงก็ฝากร้านพี่ฝ้ายด้วยนะครับครัวนรกแตกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมก็ใครที่ผ่านไปผ่านมามาเที่ยวก็แวะมาได้
ครับ ครัวนรกแตก ใช่
นะครับก็ได้ยินเสียงทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปตกใจ เนี่ยเสียงเคาะเสียงโยนมีดแล้วก็ปกติ
ปกติครับเพราะว่าโรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละ เราเย็บมาหลายเข็มแล้ว
โอเคไปวันนี้ขอบคุณพี่ฝ้ายมากขอบคุณมากครับ
ทานตามเบอร์ใจนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวให้ฝากเลย
อะไรพี่อ่ะ
มีน้ำพริกนรกแตกด้วยเว้ย
อ๋อ มา
เนี่ยเปิดได้เลยเนี่ย น้ำพริกนรกแตก
อันนี้คือ
บางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นน้ำพริกของพระบิดาหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่นะผมเพราะผมเพิ่งออกมาจากพระบิดาแต่วัตถุดิบเราใช้ของพระบิดาเหมือนเดิม
อ๋อคือจะออกมาแล้วแต่ใช้วัตถุดิบก็เหมือนเดิม
ครับออก มาแล้วแต่แค่ใช้วันนี้ครับน้ำพริกนรกแตกอันนี้เป็นกระปุกละ100อันนี้กระปุก80 บาท2กระปุก180ครับอร่อยมากครับ
นึกว่า2 600
ซื้อไว้ นะ
โอเคแต่อันนี้ผมซื้อไปกินมาแล้วอร่อยจริง
เป็นไง อันนี้แมงดาด้วย
อร่อย
ๆแมงดาเป็นตัวเป็นตอนเลยเป็นตอนจริงๆไม่ได้ใช้หัวเชื้อนะครับคือแมงดาจริงๆเลย
เป็นต่อนเลยแบบนี้
กินกับไข่เจียวแซ่บมาก
บางคนกัดกินปั๊บเอ๊ะอะไรว่าติดฟันแมงดา
แมงดาไม่ใช่นอนนะ
ไม่มี นะฮะ เฮ้ยเจ้าบองปลาร้าสับ
โอเค อันนี้แจ่วบองอันนี้ก็อร่อยนี่
ฝากด้วยใครสนใจก็ทักมาที่เพจครัวนรกแตกได้เลยนะครับ
ได้เลยนะครับโอเคก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ทานน้ำพริกเขามีบริการส่งด้วยนะครับสั่งมาได้เลย เดี๋ยวเราจะกินต่อเนาะสรุปอร่อยอร่อยหมดใช่ไหมเนี่ย
อร่อยอร่อยจริงอันนี้ไม่ดูเลยนะ
อร่อยจริงนะ อันนี้ไม่อวยอร่อยจริงนะครับก็ใครผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมากินดูเนาะแล้วก็ยังไงฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องกินแหลกแดกไปทั่วของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าคลิปอะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับที่นี่เราขอตัวกินกันก่อนแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย